อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆอ่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าสวนนะคะ ป้าส้มพาเข้าสวนกัน อากาศดีค่ะ ยังไม่ค่อยร้อนนะคะ เอาดอกกุหลาบมาฝากเพื่อนๆค่ะ ใกล้วาเลนไทน์ละ ดอกกุหลาบหอมๆนะคะเพื่อนๆ สวยไหม ไม่มีคนให้กุหลาบวาเลนไทน์ เราปลูกให้ตัวเองก็ได้ค่ะ บ้านป้าส้มมีดอกไม้ทุกอย่างเลย ผักก็ปลูก ดอกไม้ก็ปลูกนะคะ เอ้าพี่ก้า พี่ก้าเป็นไรอะลูก นี่กุหลาบพวงดอกเล็กนะคะเพื่อนๆป้าส้มมาจากเชียงใหม่นะคะ ตอนที่ไป ช่วงเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ซื้อมาจากตลาดคำเที่ยงค่ะ หอมหอมนะคะ พันธุ์นี้หอมค่ะ สวนผักตอนเช้าๆ พาเข้าครัวหลายวันแล้ววันนี้พาเข้าสวนมั่งค่ะ ผักปลูกใหม่นะคะ อันนี้แบ่งให้เพื่อนๆไปบ้างป้าส้มก็ เริ่มงามแล้วค่ะ หอมแบ่งนะคะ ชนิด พันธุ์กินดอกค่ะ เขาบอกว่างั้นเนาะ ก็มารอลุ้นต่อไปค่ะเพื่อนๆ คะน้าของป้าส้มก็งามค่ะ นี่ก็ เขาแก่แล้วนะคะ แต่ว่าเอาใบอ่อนๆไปผัดก็ยังหวานอยู่ค่ะเพื่อนๆสวยไหม สวยนะ สวนผัก คะน้าผักหอมของป้าส้มนะคะ ความสุขของคนชอบปลูกชอบกินนะคะ ที่สวนหน้าบ้านของป้าส้มเองค่ะ เห็นไหม เรามีพื้นที่อันจำกัดเราก็สามารถทำสวนผักได้ค่ะ ต้องการกินเวลาไหนก็เดินออกมาเก็บเอาเลยนะคะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งของสวนครัวป้าส้มนะคะ วันนั้นป้าส้มตัดคะน้าไปผัดแล้วอร่อยมากค่ะ เห็นไหม แค่ที่ตรงลานจอดรถนี่ก็มี สวนผักเวลาป้าส้มทำกับข้าวป้าส้มก็ออกมาเก็บที่นี่ค่ะ มีผักชี มีคะน้านะคะ มีต้นหอม มีใบกระเพรา ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกค่ะเพื่อนๆใช้พื้นที่อันจำกัดให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ เห็นไหม อันนี้คือหน้าบ้านของป้าส้มนะ ตรงข้างที่จอดรถที่หน้าบ้านเนี่ยค่ะ เป็นบริเวณที่ป้าส้มปลูกผัก อันนี้หอมแบ่งปลูกใหม่นะคะ ตรงนี้ปลูกใหม่ วันนั้นแบ่งให้เพื่อนๆไปละ เขาชอบแดดนะคะ ถ้าอยู่ในร่มเขาจะไม่ขึ้นค่ะ พอดีบ้านป้าส้มตรงหน้าบ้านนี้เขาจะรับแดดตอน บ่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะสวนผักป้าส้มสวยไหม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชูก้าเข้ามา